The Legendary Moonlight Sculpture ตอนที่ 92 การเพิ่มขึ้นของ undead วีดถือไม้เท้าของนักบุญผู้ล่วงลับในมือข้างหนึ่ง และมืออีกข้างหนึ่งถือเวทมนต์แห่งบาคานไวเวิร์นสู่สนามรบ ไวเวิร์นตัวที่ 1 2 3 4 5 6 และ 7 เหล่าไวเวิร์นกางปีก อันเย่อหยิ่งออกบิน ฮัชิว บ้าฉันเริ่มหนาวอีกแล้ว บาปของฉันคือ ฉันได้พบกับเจ้าของที่ไม่ถูกต้อง ตอนนี้ฉันต้องทนทุกข์ทรมาน ในระดับบนของหุบเขาแห่งความตาย ลมหนาวพัดอนุภาคน้ำแข็ง วีดกลัวว่าจะไม่สามารถรับความหนาวเย็นได้เพียงแค่เข้าใกล้มันเท่านั้น ไวเวิร์นบินในขณะที่ตัวสั่นในความหนาวเย็น ถ้าไม่ใช่เพราะเสื้อผ้าหนังหมาป่า ย้อมสีของพวกเขา มันคงไม่สามารถบินขึ้นที่นั่นได้ ผู้รอดชีวิตจากการสำรวจตกอยู่ในความสิ้นหวัง เมื่อพวกเขาเห็นไวเวิร์นที่เพิ่งโผล่ออกมา โอ้ไวเวิร์นกำลังจะออกมาแล้ว ตอนนี้ฉันยังหนีไปไม่ได้ด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตามผิวพรรณของพวกเขาก็สดใสขึ้นอย่างรวดเร็วในทันที บ้าอะไรเนี่ยฉันสาบานเลย ไวเวิร์นพวกนั้นใส่เสื้อผ้าด้วย ทำไมไวเวิร์นถึงใส่เสื้อผ้าล่ะ ตอบฉันทีรูปลักษณ์ของไวเวิร์นมันดูแปลกมากเลยนะเนี่ย หน้าเหลี่ยมคอสั้นเป็นพิเศษ และท้องที่ยื่นออกมา ฉันเคยเห็นที่ไหนสักแห่งอย่างชัดเจน ทุ่งแห่งความสิ้นหวัง ใช่ไวเวิร์นช่วยกันล่าออกกับกองทัพผีดิบ ดังนั้นวีดอยู่ที่นี่ การเดินทางตกอยู่ในการเฉลิมฉลองฮีโร่ในฝัน เมื่อถามถึงนักผจญภัยและแชมเปี้ยนของทวีป ชื่อของวีดจะปรากฏขึ้น ดัมไวเวิร์นอย่าพลาดอาหารของพวกมัน เมื่อวีดออกคำสั่งให้ส่งเขาที่ออกไป เหล่าไวเวิร์นก็บินอย่างกระฉับกระเฉง เพื่อหาสถานที่ให้เขาดูการต่อสู้ ไวเวิร์นหลีกเลี่ยงการเดินทางที่รวมกันอย่างหวุดหวิดเพื่อโจมตีสัตว์ประหลาด ในขณะเดียวกัน ไกอูมินิก็ยิงธนูอย่างดุเดือด นักรบ นักบวชและพ่อมด รวมตัวกันรอบๆสัตว์ประหลาดและเริ่มต่อสู้ แม้จะมีความช่วยเหลือเพิ่มเติม สถานการณ์ก็ยังยากที่จะย้อนกลับ วีดเผยความมหัศจรรย์ของเบาคาน เพื่อจัดการกับจำนวนมอนสเตอร์จำเป็นต้องมีพันธมิตร พันธมิตรที่ใช้งานได้มีมากที่นี่ วีดลุกขึ้นวิญญาณที่หลับไหลที่อาศัยอยู่ที่นี่ไม่ถูกตรวจจับด้วยตา แก้แค้นคนที่ฆ่าคุณ เดสไรส์ ดินแดนแห่งน้ำแข็งที่คณะสำรวจยืนอยู่มีสีเข้มขึ้น ดินแดนแห่งนี้สร้างซอมบี้ผีปอบและทหารโครงกระดูก ยาฮูคูเฮเฮขณะที่กองทัพ undead เคลื่อนที่ไปไกล วีชี้นิ้วและสั่งพวกมัน ต่อสู้ฆ่าพวกเขาศัตรูทั้งหมดของคุณ เกเรเรล ภายใต้คำสั่งของวีดพวก undead เดินไปหานักบวชเอมบินยูและ monster อย่างเอื่อยเฉื่อย ตุบ โดยการเคลื่อนไหวที่ผิดธรรมชาติ พวกมันลื่นไถลไปบนน้ำแข็ง อย่างไรก็ตาม เล็บที่เล็บของซอมบี้ที่กำลังผงาดกลับมีพละกำลังมหาศาล พวกมันเป็น monster ที่แข็งแกร่งและเคลื่อนที่ช้าลง วีสร้าง undead พวกนั้น undead กำลังต่อสู้กับสัตว์ประหลาด คณะสำรวจที่ตกอยู่ในความโกลาหลกล่าว undead เป็นศัตรูของสิ่งมีชีวิต แต่พวกมันทำลายได้เฉพาะสัตว์ประหลาดเท่านั้น งาน Necromancer นั้นเป็นเปิดให้สาธารณชนมานานแล้ว แต่ผู้คนยังเปลี่ยนงานไม่เสร็จ ดังนั้นการได้เห็นทักษะการอัญเชิญ undead ด้วยตาของคุณเอง จึงเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์มาก เรียก Death Knight แวนฮอก เรียกแวมไพร์โทริ การอัญเชิญ Death Knight และแวมไพร์ลอร์ด Death Knight และแวมไพร์หน้าซีดปรากฏตัวขึ้น วันนี้ฉันคงโชคดีมากที่ได้เจอเจ้านายคนโปรดของฉัน Death Knight เริ่มประจบสอพอทันทีที่เขาถูกเรียกตัว ตอนนี้วีดได้กลายเป็นต้นกำเนิดของโครงกระดูกแล้ว มีความรู้สึกใกล้ชิดมากขึ้น วีดยอมรับว่าเป็นเวลานานแล้ว Death Knight ท่านอาจารย์ออกคำสั่งมา ข้าจะสู้อันไหนดี ขอเพียงท่านสั่งมาแล้วข้าจะนำพวกมัน มาถวายต่อหน้าท่าน Death Knight ผู้รักชัยชนะตอบอย่างมั่นใจ แต่วีดส่ายหัว ไม่ใช่อย่างนั้น ถอดหมวกออกแล้วยื่นให้ฉัน เธอไม่ได้ยินฉันเหรอ ถอดหมวกออกแล้วยื่นให้ฉัน ฉันจะสวมใส่ อยู่ในโลกเพียง 5 วินาที ก็เผชิญกับพฤติกรรมที่โหดร้ายอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว กลับถูกฉกฉวยไป เดิมทีมันเป็นของ Death Knight วีดกำลังจะขโมยมัน นี่ของฉัน Death Knight ยืนตัวตรงและพยายามปกป้องหมวกวิเศษของเขา วีดกำหมัดแน่น คุณอยากให้ฉันเอาชนะคุณไหม เลือกระหว่างการบีบบังคับและความรุนแรง วีดไม่ได้ใช้ความอดทน อย่าให้ฉันต้องบอกคุณซ้ำสอง ได้ฉันให้ก็ได้ Death Knight ถูกบังคับให้ถอดหมวกวิเศษออกอย่างเบามือ สำหรับคนอื่นๆ บรรยากาศที่น่ากลัวนี้อาจถูกมองว่าเป็นการข่มขู่ แต่วีดได้บรรลุถึงระดับของความเชี่ยวชาญในการเฆี่ยนตีทางกายภาพ โดยความเชี่ยวชาญด้านทักษะของเขา เวลาไม่กี่วันก็เพียงพอแล้วที่เขาจะทำให้ใครบางคนยอมจำนน คงจะดีไม่น้อยหากเจอคนแบบนี้ โดยปราศจากเจตจำนงเสรี ไม่ต้องห่วง ข้าจะคืนให้เจ้าใช้อีกครั้งแน่นอน รับทราบครับท่านอาจารย์ Death Knight พุ่งเข้าหานักบวชเอมบินยู วีดหันกลับมามองที่โทริ จะเอามังกรกระดูกไป เข้าใจแล้ว มุ่งเน้นไปที่การป้องกันมากกว่าการโจมตี คุณไม่จำเป็นต้องเอาชนะมัน โทริได้รับคำสั่งให้ท้าทายมังกรกระดูก และต่อสู้ให้ถึงที่สุด ราชินีแวมไพร์กับลูกแวมไพร์อย่าติดกันเลย พวกเราคือผู้ดีแห่งรัตติกาล ใช่เจ้านายของฉัน โทริก็กลายเป็นค้างคาวไปพร้อมกับพวกเขาด้วย แวมไพร์ฟันแหลม พวกมันกระพือปีกสีดำ พวกมันเกาะติดกับมังกรกระดูกยักษ์และโจมตี คุณไม่สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ แต่อย่างน้อยคุณก็สามารถได้รับเวลา ในขณะเดียวกันวีดก็สวมหมวกวิเศษ ตราบเท่าที่มันถูกเขียนไว้ให้ดู หมวกวิเศษที่ทำจากเหล็กต้องสาป ในพื้นที่ที่เจาะระหว่างดวงตา มีแสงเจิดจ้า แต่ร้ายกาจระเบิดออกมา ตาลุกวาวราวกับไฟนรก หมวกวิเศษของแวนฮอกเป็นหนึ่งในไอเทมที่ได้รับจาก Death Knight ในลาเวียส ครั้งหนึ่งเขามักจะสวมมันอยู่เสมอ แต่ไม่นานมานี้เขาได้สร้างหมวกมิดริลแห่ง พระคุณอันสูงส่ง แม้ว่าเขาจะคืนมันให้กับ Death Knight แต่เขาก็พบว่าตัวเองต้องการมันอีกครั้ง ความต้านทานต่อชุด Dark Magic จะเพิ่มขึ้น ความสัมพันธ์กับ undead จะเพิ่มขึ้น 10 หมวกวิเศษให้ตัวเลือก วีดใช้เวทมนต์อีกครั้งเพื่อเรียกผีดิบออกมา มานาเหลือค่อนข้างมาก ขั้นที่หนึ่งของเวทมนต์อัญเชิญ undead ขั้นพื้นฐาน การสร้างศพหลายร้อยศพใช้มานาประมาณ 4,000 เท่านั้น ไม้เท้าของฟอร์เรนเซียน ขอบคุณเอฟเฟกต์มหาศาลของอาวุธและมานาที่เหลืออยู่ของเขา วีดจึงตัดสินใจตั้งมัน พลังทางกายภาพของ Origin of the Skeleton มีแนวโน้มที่จะแข็งแกร่งกว่า แม้จะไม่มีมานาคุณก็สามารถต่อสู้แบบตัวต่อตัวได้ วีดเปิดเวทมนต์แห่งบัคคัน และใช้เวทมนต์อัญเชิญผีดิบขั้นที่สอง ท่านผู้หวนคืนสู่ดินแดนแห่งชีวิต ดินแดนที่ดำมืดและเสื่อมทรามแห่งโลกนี้ สถานที่มืดมนกฎแห่งความมืดนิรันดร์จะไม่มีวันหายไป จารึกไว้บนตัวท่านเอง Undead Rise การสั่นสะเทือนเกิดขึ้น Staff of the Fallen Saint วีดเห็นร่างกายจำนวนมากถูกผลิตขึ้น พวกเขาไม่มีคอเลย พวกมันคือดูลาฮาน ต่อสู้กับนักรบที่รัก นอกจากนี้ Skeleton Mage จำนวนหนึ่งก็เพิ่มขึ้น มี undead หลายร้อยตัวขนาดที่ใหญ่ทำให้ยากต่อการควบคุม ต้องขอบคุณ Staff และ Magic Helm ที่ทำให้วีดเป็นผู้บังคับบัญชากองกำลัง แต่เขาไม่สามารถสร้าง undead ได้มากกว่านี้อีกแล้ว เนื่องจากมานาส่วนใหญ่ของเขาถูกใช้ไปหมดแล้ว เหลือมานาประมาณ 200 เท่านั้น แสงวาบจากหมวกวิเศษที่วีดสวมอยู่ ต่อสู้สงคราม ปลดปล่อยความเกลียดชังของคุณที่มีต่อศัตรู เสียงตะโกนของวีดแผ่ออกมาอย่างเข้มข้น ทักษะการตะโกนขั้นสูงของเขาทำให้มานาที่เหลืออยู่ของเขาหมดลง พวก undead กระโจนเข้าหามังกรกระดูกและสัตว์ประหลาด ภายใต้คำสั่งของวีดเพื่อต่อสู้ ซอมบี้ต่อสู้ด้วยกระดูกที่หักและแม้แต่ใช้แขนขาที่บินได้ เผ่าดูราฮาน โอบศีรษะที่น่าเกรงขามไว้ข้างลำตัว ส่วนแขนอีกข้างกวัดแกว่งดาบ ต่อสู้ศัตรูทุกที่ วีดยังสร้าง monster ระดับบอสอีกหลายตัว หัวหน้าคลาสดูราฮานและ Skeleton Mage ทำให้เกิดการแสดงที่น่าทึ่ง เป็นครั้งแรกในการต่อสู้คณะสำรวจหยุดนิ่ง ตึงอยู่กับพลังที่แท้จริง นั่นคือเวทมนต์ของ Necromancer เหลือเชื่อ คนตายมากมายเลย โดยปกติแล้วในเกมคุณหลีกเลี่ยงการล่าผีดิบ ในระหว่างการสำรวจคนส่วนใหญ่เห็นผีดิบเป็นครั้งแรก อย่างไรก็ตามบางคนแทบไม่เชื่อว่าดวงตาพวกเขาจะเปล่งประกายได้เช่นนั้น คุณไม่คิดว่า undead นั้นดูคุ้นเคยบ้างเหรอ ฉันว่างั้นนะ อาจจะเป็นโอเบรอน มันเป็นดูลฮานที่สั้นผิดปกติ แทนที่จะหลีกเลี่ยงศัตรูดูลฮานมีร่างกายเล็ก ต่อสู้อย่างดุเดือด เวทมนต์ของ Necromancer ใช้ร่างกายแทนองค์ประกอบต่างๆ กล่าวอีกนัยหนึ่ง ถ้าไม่มีศพ พลังของคาถา Necromancer ก็จะลดลง ศพของคณะสำรวจที่เสียชีวิตระหว่างการต่อสู้กับสัตว์ประหลาด ได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาในฐานะ undead ซอมบี้จำนวนมากและข้อบกพร่องที่เปิดเผยของพวกมัน วิ่งเข้าหาศัตรู สะดุดกับแขนขาที่ตายแล้วของพวกมัน ทักษะของพวกเขาไม่มีอยู่จริง แต่พวกเขามีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับคนที่ถูกฆ่าในอดีตมาก ว่าแต่พวกมันคืออะไรกัน เกราะทหารขึ้นสนิม ชาวเตียราฮานยังประกอบด้วยทหารที่สวมชุดเกราะที่มีลวดลายเก่าๆ เหล่านี้คือทหารและอัศวินจักรวรรดินิฟเฟนเฮม ทุกคนที่ตกลงในหุบเขาแห่งความตายจนถึงตอนนี้ถูกปลุกให้ตื่นด้วยการเรียกร้องของวีด คิวโฮ undead ที่น่ากลัวไล่ต้อนเหล่าสัตว์ประหลาดจนมุม วีดเห็นข้อมูลปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆบนบานหน้าต่างข้อความ คุณได้รับประสบการณ์ ไดยูราฮัน สังหารนักบวชเอมินยูด้วยพลังอันน่าทึ่ง เนื่องจากชัยชนะที่เหลือเชื่อชื่อเสียงจึงเพิ่มขึ้นหนึ่ง กูถูกฆ่าตาย เกี่ยวกับทหารโครงกระดูกที่ถูกทำลายในการโจมตี หากคุณใช้เวทมนต์ Death Strike Again ค่ามานาที่ใช้จะลดลงครึ่งหนึ่ง มานาที่เหลืออยู่ของ Skeleton Mage คือ 35% พวกมันใช้มานาไม่เหมือนกับประติมากรรม แต่ทันทีที่พวกมันถูกสร้างขึ้น พวกมันสามารถต่อสู้ได้ นอกจากนี้โดยทั่วไปแล้วพวกมันแข็งแกร่งกว่าเมื่อเทียบกับระดับทั่วไป พวก undead ไม่ได้แข็งแกร่งขึ้นมากนัก ดังนั้น คุณจึงสร้าง undead จำนวนมากทุกครั้งที่ทำได้ ค่าชื่อเสียงและค่าประสบการณ์ที่ได้รับมาจากพวก undead Necromancer ต้องประเมินสถานการณ์เร็วกว่าอาชีพอื่น เพื่อให้รู้ว่าจะทำอย่างไรกับกองทัพ monster ของตน มันเป็นงานที่ต้องใช้ความเป็นผู้นำอย่างมาก วิทอัญเชิญ undead ระดับบอสที่น่าทึ่งออกมา กิโวศพระเบิด เกราะกระดูก Skeleton Mage บางตัวใช้การระเบิดของซากศพ ศพกระจัดกระจายต่อหน้ากลุ่มศัตรูอย่างไร้ความปราณี ดูลหารที่แข็งแกร่งอย่างน่ากลัวนั้นดุร้ายเกินไป พวกเขาแตกต่างจากมนุษย์ ไม่มีอะไรดีเกิดขึ้นกับผู้ที่มาจากหลุมฝังศพ หลังจากทรุดตัวลงกับพื้น พวกมันคลานไปที่ท้องและขบข้อเท้าของคุณ พยายามทำทุกอย่างเพื่อบรรลุเป้าหมาย ความน่ากลัวของกองทัพผีดิบที่โหดเหี้ยม พวกเขาโจมตีด้วยวิธีการที่คาดไม่ถึง รูปแบบการต่อสู้ขึ้นอยู่กับร่างกายที่พังทลาย หอเกียรติยศรอยัลโรดผู้ชมหลายแสนคนกำลังดูข่าวลือที่แพร่กระจายผ่านทางอินเทอร์เน็ต ทุกห้องในสังคมได้รับการรายงานออกอากาศ เมื่อพิจารณาจากผู้คนนับล้านที่ติดตามพวกเขาจำนวนอาจเกิน 20 ล้านคนด้วยซ้ำ การล่ามังกรกระดูก ความร้อนและความแห้งแล้งจะถูกลบออกจากทวีปในไม่ช้า ความสุขและความยินดี ผู้คน ต่างสนุกสนานกับการชมช่วงเวลาแห่งชัยชนะอันน่าตื่นเต้น จากนั้นเทโลเซ่ก็แสดงให้เห็นการทรยศต่อคณะสำรวจ หากเป็นเพียงการทรยศธรรมดา มันคงไม่สำคัญเท่าไหร่ อย่างไรก็ตามเนื่องจากการทรยศ การต่อสู้จึงเสียเปรียบอย่างมาก โอเบรอนเสียชีวิตเช่นกัน นั่นคือสิ่งที่คนเหล่านั้นชอบ ไอ้ขี้ขลาด ทำไมไปไกลขนาดนั้น กระตุกอะไร ไอ้ขยะไร้ค่า อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่มีอำนาจที่จะปกครองโลก ในทางศีลธรรมพวกเขาสมควรถูกตำหนิสำหรับการทรยศ นอกจากนี้ถ้าพวกเขาล้มเหลว ความร้อนจะต้องทนนานขึ้น การดูถูกโดยประมาทถูกยิงออกไป คำสบประมาทนับแสนเต็มกระดานข่าว วิดีโอบางรายการต้องปิดตัวลงเพราะคนดูจำนวนมากบ่น จากนั้น เขาก็ปรากฏตัวขึ้น วีด เพื่อนๆ มันคือวีดจาก Continental of Magic วีดเป็นผู้นำ undead พวกนั้น ไม่ เขาสร้าง undead ขึ้นมา ผู้คนรู้สึกตื่นเต้น ชื่อที่ได้ยิน ทุกที่ก็คือวีด หลายคน ปลอมชื่อวีดที่มีชื่อเสียง แต่มีวีดที่แท้จริงเพียงคนเดียวเท่านั้น S อันดับต้นๆในทวีปแห่งเวทมนต์ที่เอาชนะทั้งตระกูลแวมไพร์ดูดเลือด และกองทัพ undead วีดเป็นคนดังอยู่แล้ว ขอบคุณความวุ่นวายจากสื่อต่างๆ เมื่อเขาขายบัญชีของเขาในราคาสูง เขาก็เลยโฆษณาการปรากฏตัวของวีดเพียงอย่างเดียว ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ผู้คนตื่นเต้น วีดสั่งให้ทหาร undead ที่เขาสร้างขึ้น กรงเล็บและกัดนักบวชเอ็มบินยูและทหารชั่วร้ายที่ติดตามพวกเขา โจมตี ต่อสู้ กลืนกิน วีดสั่งให้กองทัพ undead ของเขามุ่งเป้าไปที่ monster เหล่านั้นเท่านั้น คุณได้รับค่าประสบการณ์ สาวกผีปอบคว้า3ทอง 15 เงิน ตี ดูลาฮานได้รับผ้าหลวมๆ Skeleton Mage หยิบห่อสมุนไพรสีแดงขึ้นมา ทุกครั้งที่พวกเขาฆ่าสัตว์ประหลาด คุณจะได้รับรายได้ ประสบการณ์มักจะไต่ระดับขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นกัน เมื่อใดก็ตามที่พวก undead ต่อสู้ คุณจะได้รับค่าประสบการณ์จำนวนหนึ่ง ดังนั้นการต่อสู้โดยตรงจะไม่เป็นไรโดยที่สถานการณ์ไม่ยุ่งเหยิง มันเป็นงานชุดการต่อสู้ด้วย ในขณะที่การล่าของวีดดำเนินไปอย่างราบรื่น น้ำตาแห่งความโศกเศร้าดูเหมือนจะไหลออกมา งานซีรีส์การต่อสู้ที่แท้จริง งาน Necromancer มีอัตราการเติบโตที่สูงที่สุดและรสชาติของความตาย เนื่องจากสร้อยคอของโรมัน อัตราการสะสมประสบการณ์จึงแปรผันเร็วกว่าขอบเขตของงานอื่นๆถึง 4 เท่า แน่นอนว่าการล่าถูกจำกัดอยู่แค่ช่วงเวลานี้ Necromancer มักจะเดินเตร่อยู่คนเดียว เพราะปาร์ตี้ส่วนใหญ่ไม่เคยรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่ใกล้พวกเขา หมอผีเป็นงานสร้างศพ ดังนั้นเพื่อที่จะใช้ทักษะของพวกเขา พวกเขาต้องการร่างกาย undead ตัวแรก ในการทำให้มันสำเร็จ คุณต้องจับและฆ่าสัตว์ประหลาดที่มีการโจมตีด้วยเวทมนต์ที่ไม่ดีเสียก่อน เมื่อจำนวนของ undead เพิ่มขึ้น ปัญหาก่อนหน้านี้ก็จัดการได้ง่ายกว่ามาก แต่ก็ยังมีข้อตำหนิอยู่บ้าง พวกเขามีความอ่อนแอต่อนักบวชและพาลาดิน นอกจากนั้นหลังจากเวลาที่กำหนด คุณก็ไม่สามารถรักษา undead ได้อีกต่อไป และพวกมันก็กลายเป็นซากศพ ในการฟื้นฟูร่างกายต้องใช้มานาจำนวนมหาศาล การสั่งกลุ่ม undead ที่เชื่องช้าเข้าสู่สนามรบมันค่อนข้างยุ่งยาก เนื่องจากมันเผาผลาญมานา ซึ่งต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงในการเติม นอกเหนือจากทักษะเวทมนต์ของพวก undead แล้ว คุณภาพวัสดุก็มีความสำคัญเช่นกัน ขึ้นอยู่กับร่างกายที่ใช้ พลังของแต่ละบุคคลแตกต่างกันไปตามโลกที่แตกต่างกัน ถ้าเลเวลของร่างกายมากกว่า 300 แม้จะมีทักษะเวทมนต์ต่ำ คุณก็ยังสามารถสร้าง undead ที่แข็งแกร่งได้ Death Knight Wraith Wight Banshee หรือ Specter ฉันอยากจะเรียกสัตว์ประหลาดพวกนั้น แต่ต้นกำเนิดของโครงกระดูกมีแนวโน้มของพ่อมด ทำให้ขั้นตอนหลักและรองของคาถาเรียกผีดิบ Necromancer ใช้งานง่าย คาถาเรียกผีดิบของ Necromancer ขั้นที่ 3 เท่านั้นที่มีขีดจำกัด อย่างไรก็ตามส่วนผสมที่ยอดเยี่ยมแสดงให้เห็นถึงการเล่นที่โดดเด่น ศพจากการสำรวจ ศพของทหารที่เสียชีวิตของจักรวรรดินิฟเฟนเฮม และแม้แต่ศพของสัตว์ประหลาดศัตรูก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาในฐานะ undead คู่ต่อสู้มีมากกว่าพวกเขา1 ต่อ 4 แต่เท่านี้ก็เพียงพอแล้ว โอกาสที่คุณจะตาย ในขณะที่การต่อสู้ดำเนินต่อไป พวก undead ก็จะถูกผูกมัดให้เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างไม่มีเงื่อนไข งาน Necromancer มีข้อได้เปรียบอย่างมาก สุดยอด ผู้ชายคนนั้นเป็นเจ้านาย คุณวีดคณะสำรวจมองด้วยสายตาอิจฉา นักผจญภัยที่แท้จริงของทวีปเวอร์เซล การมีอยู่อย่างสมบูรณ์ที่ไม่มีภารกิจใดเลยนั้นเป็นไปไม่ได้ ผู้คนในคณะสำรวจจะต้องเคารพนับถือบุคคลดังกล่าว วีดยังรู้สึกได้ถึงความสนใจในขณะที่เขายืนไขว้อาวุธในขณะที่ดูการต่อสู้ เขาไม่ได้ให้ร่างกายเห็นกระดูก เขาจึงยืนอย่างสง่าและขณะเฝ้าดูการต่อสู้ <laughs> กองทัพ undead ของฉันสู้ได้ดี วีดอยู่เหนือสมุน50,000ตัวพอสมควร แน่นอนว่าคณะสำรวจมุ่งความสนใจไปที่สถานการณ์ ณ ที่สถานที่นั้น พวกเขาสงสัยเป็นอย่างยิ่งว่าคนอื่นๆ มาอย่างสถานที่แห่งนี้ได้อย่างไร วีดได้ยินเสียงพูดพามจากคณะสำรวจผ่านหูเขา ทำไมต้องเป็นโครงกระดูกล่ะ ไม่รู้สิบางทีเขาอาจไปทำร้ายใครที่ไหนสักแห่งและถูกสาปแช่ง ฉันไม่คิดอย่างนั้นคำสาปยังคงสมบูรณ์อยู่ ว่าแต่เขาจะแสดงมนต์ดำแท้ๆให้เราดูหรือเปล่า ถ้าเป็นเรื่องจริงเขาควรรอให้เขาแสดงพลังของ Necromancer นายวีจะต้องแสดงฉากที่น่าทึ่งอย่างแน่นอน หูของวีสั่นระลิก ไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่เขาไม่สามารถเปิดเผยความจริงที่ว่ามานาของเขาหมดแล้ว ไม่สามารถใช้ทักษะ Necromancer ได้อีกต่อไป เลือดไหล ไม้เท้าที่ถืออยู่ในมือของเขาเพิ่มความแข็งแกร่ง เช่นเคยร่างกายจะทนทุกข์ทรมานจากจิตใจที่ชั่วร้าย วีดเล็งไม้เท้าไปที่ร่างของ monster ปัก การเคลื่อนไหวของพนักงานเป็นไปอย่างราบรื่น มันเคลื่อนไหวอย่างอิสระภายใต้ฝ่ามือของเขา และฝังตัวอยู่ในสัตว์ประหลาดที่เคลื่อนไหว ทักษะดาบที่ยอดเยี่ยมของเขาเปิดตัวต่อหน้าผู้คนด้วยไม้เท้า มีความแตกต่างอย่างมากระหว่างดาบและไม้เท้า ดาบเป็นอาวุธที่แหลมคมที่ใช้ฟันคู่ต่อสู้ ในขณะที่ไม้เท้าเป็นเพียงสิ่งที่ใช้ฟันคู่ต่อสู้ของคุณ การโจมตีของ Staff of Saint Tarahan ดีกว่าดาบของเขามาก วีดทุบ monster ตรงหน้าอย่างไม่เลือกหน้า ประสบการณ์กำลังเรียกหาฉัน สิ่งของและเงินที่ undead หยิบขึ้นมาทั้งหมด ได้ส่งคืนให้กับวีดอย่างไรก็ตาม ประสบการณ์มากกว่าครึ่งจะสูญเสียให้กับ undead ที่ถูกควบคุม ดังนั้นวีดจึงเลือกสัตว์ประหลาดที่เสี่ยงชีวิตออกมาอย่างละเอียดถี่ถ้วน โดยวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของเขา เขาสังเกตเห็นทุกสิ่ง แม้ว่าวีจะยอมตายไม่ได้ แต่เขาโจมตี monster หลายตัวพร้อมกัน ทุกที่ที่เขาผ่านไปสัตว์ประหลาดกลายเป็นซากสัตว์ วีดกวาดไปทั่ว ค่ายราวกับพายุ ยังไงก็ตามเมื่อมังกรกระดูกตาย ฉันจะต้องต่อสู้อย่างขยันขันแข็งเพื่อชดเชยประสบการณ์ที่เสียไป นอกจากนี้ความเชี่ยวชาญในทักษะที่มีค่าใช้จ่าย มากมายไม่จำเป็นต้องพูดว่าเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ เพื่อชดเชยความเสียหายที่ต่ำของเขา วีดเลือกเฉพาะ monster ที่มีพลังชีวิตเหลือน้อย เป็นคุณวีดจริงๆ แม้ไม่มีเวทมนต์ก็ต่อสู้ได้ บัดซบ ฉันอยากล่า monster ด้วยการขยับร่างกายแบบนั้น ด้วยความสามารถระดับพ่อมดนั้นความเสียหายแบบนั้นมันคืออะไรกัน เขาอยู่ระดับอะไรแล้ว ความชื่นชมฝังลึกในดวงตาของนักสำรวจ มุมมองนี้เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เนื่องจากทุกที่ที่เขาเดินผ่านมี monster น้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเจน เช่นเดียวกับสายลม เขากวาดล้างสัตว์ประหลาดซึ่งเป็นต้นกำเนิดของสถานที่ที่เป็นปัญหา วีดไม่ได้ละสายตาจากพวกเขา พวก undead ต่อสู้แทนคนที่ ไม่เคลื่อนไหวในขณะที่วีดวิ่งตรงเข้าไปในฝูงชนและทำลายศัตรูจำนวนหนึ่งในทันที การเคลื่อนไหวลึกลับของเจ้าหน้าที่ การเคลื่อนไหวที่น่าทึ่งและการเชื่อมต่อที่ราบรื่น ดูเหมือนว่าการชุลมุน ที่ต่อเนื่องมาจนถึงตอนนี้เป็นเพียงเรื่องแต่ง เพราะตอนนี้การต่อสู้ได้สะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้ว ในความเป็นจริงวีดวางแผนที่จะปล่อย undead ที่ใกล้ตาย เพื่อให้ผู้คนจัดการให้เสร็จ แต่มุมมองของพวกเขาตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง คุณแข็งแกร่งมาก สู้กันอย่างขนาดนั้นเจ๋งมาก คณะสำรวจกล่าวคำชมเชยอย่างต่อเนื่อง การเคลื่อนไหวทางศิลปะของวีดนั้นเพียงพอที่จะรวบรวมความชื่นชม Origin of the Skeleton เป็นงานที่ละเอียดถี่ถ้วน ค่อนข้างแข็งแกร่งในการต่อสู้ เมื่อผสมผสานกับอาวุธได้ดีที่สุด ไม้เท้าของฟอเรนเซียน วีดได้รับความเสียหายมากขึ้น สำหรับคนทั่วไปมันยากที่จะจินตนาการถึงความรุนแรงและทักษะที่รุนแรงที่วีดแสดงให้เห็น ห่างออกไป 30 เมตร นักบวชเอมินยูกำลังจะตาย ถึงกับทรุด อย่างไรก็ตาม ดาบที่อยู่เหนือดุลหารก็พร้อมที่จะลงมา เมื่อมาถึงจุดนี้ วีดหักซี่โครงของเขาข้างหนึ่งและตะโกนด้วยความโกรธ ขว้างกระดูก เขาเหวี่ยงกระดูกซี่โครงหักไปที่เป้าหมาย กระดูกแหลมปลิวว่อน มีเพียงต้นกำเนิดของโครงกระดูกเท่านั้นที่มีทักษะพิเศษเช่นนี้ กระดูกปลิวว่อนด้วยโมเมนตัมที่รุนแรงและฆ่าชีวิตของเป้าหมายก่อนที่มันจะตาย คุณได้ใช้ส่วนหนึ่งของร่างกาย จนกว่ากระดูกจะฟื้นตัวความเสียหายจะลดลง 1.3% และการป้องกันลดลง 2% วีดยุ่งมากในการต่อสู้ หาไอเทมโยนกระดูก และมักจะควบคุมกองทัพผีดิบ เขาเคลื่อนไหวตลอดเวลาโดยไม่หยุด โจมตีมอนสเตอร์ทั้งหมดราวกับพายุที่ไม่มีวันสิ้นสุด ในแง่หนึ่งวิญญาณของนักดาบก็ต่อสู้ด้วยกับคณะสำรวจเช่นกัน เป็นผลให้นักบวชเอมิยูและทหารชั่วร้ายไม่สามารถต้านทานการโจมตีได้ ครา เสียงคำรามของมังกรกระดูก สิ่งที่เหลืออยู่คือการจัดการกับมอนสเตอร์ระดับบอส มังกรกระดูก แวมไพร์โทริก็ต่อสู้เช่นกัน แต่เขาได้รับความเสียหายร้ายแรง ในบรรดาแวมไพร์ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของเขา เหลืออยู่เพียงครึ่งเดียวเท่านั้น undead นับไม่ถ้วนคำรามอยู่บนพื้น แต่พวกมันไม่ได้ช่วยอะไรมากนักในการต่อสู้กับมังกรกระดูก และตอนนี้คณะสำรวจก็หมดแรงไม่มีเรี่ยวแรงจะต่อสู้อีกต่อไป วีดมีความขัดแย้ง ฉันควรถอยไปด้านข้างตอนนี้หรือไม่ เขามีเส้นทางหลบหนีที่ปลอดภัยแล้ว ถ้าเขาสละชีวิตของโทริเขาก็สามารถหลบหนีได้ แต่ฉันจะไม่รู้ความจริงของประวัติศาสตร์ของจักรวรรดินิฟเฟนเฮมที่เกิดขึ้นในที่ หุบเขาแห่งความตาย ภารกิจสำคัญกว่า เมื่อเห็นว่าภารกิจนี้ไม่เหมือนใคร เขาจึงต้องสะสางสถานการณ์บนพื้นให้ได้ มังกรกระดูกโผล่ออกมาจากถ้ำขนาดใหญ่ บางทีในนั้นอาจมีความลับที่แท้จริงของจักรวรรดินิฟเฟนเฮม แต่การเข้าไปในถ้ำโดยหลบเลี่ยงการมองเห็นของมังกรกระดูกนั้นเป็นงานที่น่าเกรงขาม นอกจากนี้ในขณะที่มันต่อสู้กัน พื้นที่รอบๆถ้ำขนาดใหญ่อาจพังทลายลงมาขังเขาไว้ข้างใน เมื่อถึงเวลาออกอาจเกิดปัญหาใหญ่ขึ้นอีกก็ได้ การถอยกลับมาที่นี่จะนำไปสู่โอกาสที่ยากขึ้น ฆ่า Bone Dragon เดี๋ยวนี้ วีตัดสินใจแล้ว เท่าที่ต่อสู้กับสัตว์ประหลาด เขาไม่เคยยืนอยู่ข้างหลัง บางครั้งการทำงานอย่างพิถีพิถันเป็นเวลานานอาจไม่ได้รับรางวัล แต่ความท้าทายไม่เคยประสบความสำเร็จหากปราศจากความพยายาม วีดฟื้นจิตวิญญาณของนักสู้ ผู้ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยจากทวีปแห่งเวทมนต์ ดูเหมือนว่าจะต้องถูกฟันอย่างแรง วีดยืนยันมานาที่รวบรวมระหว่างการต่อสู้ โดยการต่อสู้ด้วยร่างกายของเขานั้น เขารักษามานาและฟื้นฟูขึ้นมา 43% ความมืดหม่นหมองตกลงมาบนหอก หอกที่เกิดจากความมืดทะลวงหัวใจของศัตรู ปรากฏตัว Dark Spear แฟรงเกนสไตน์ ใครก็ได้ วีดเปิดแขนด้านข้างของเขาและจับหอกแห่งชีวิตสีดำไว้ในมือ หมอกไร้กาศไหลลงออกมาจากหอก หอกถูกสร้างขึ้นด้วยมนต์ดำ ในบรรดาการโจมตีด้วยเวทมนต์ที่ทรงพลังที่สุดที่สามารถใช้ได้ มันเป็นทักษะที่ใช้มานาจำนวนมาก มากกว่าครึ่งหนึ่งของมานาที่เหลืออยู่ของเขาถูกใช้ไป ไป วีใช้พลังวิญญาณของเขาชี้หอกแห่งความมืดไปยังมังกรกระดูก โทริช่วยซอยูนตามหาเหล่า Dark Gamer ที่รอดชีวิต ไม่กี่คนที่ต่อสู้กับมังกรกระดูก ประกาศสงคราม เกี่ยวกับ Bone Dragon เป็นเกม เขาเผชิญหน้ากับมันด้วยท่าทางมุ่งมั่นที่จะสร้างความเจ็บปวดให้กับมันให้ได้
ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ